โดยตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเช้าวันนี้หลังจากฝนตกไม่หนัก น้ำที่ท่วมขังในพื้นที่ต่างๆได้ลดลงจนเกือบเข้าสู่ภาวะปกติในบางพื้นที่แล้ว อย่างที่ย่านตลาดเก่าในตัวเมืองยะลา มีเฉพาะตามซอยที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเท่านั้นที่ยังมีน้ำท่วมขัง รวมทั้งตลาดเมืองใหม่บางจุดน้ำก็ลดลง ส่วนชุมชนบ้านร่มชุมชนสเตง ชุมชนสาย สิบห้า และชุมชนอื่นๆ บางพื้นที่น้ำลดจนเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเช่นกันชาวบ้านต่างเร่งทำความสะอาดบ้านของตัวเอง หลังถูกน้ำท่วมขังถึง สี่ วัน แต่ยังไม่ยกสิ่งของลงมาจากที่สูง ขณะที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินถล่มจังหวัดยะลา รายงานสถานการณ์หลังจากฝนตกหนัก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นมา พื้นที่ ห้าสิบแปด ตำบล สามร้อยห้าสิบแปด หมู่บ้าน สี่สิบห้า ชุมชนใน แปด อำเภอได้รับผลกระทบ โดยได้รับความเดือดร้อนกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนในจำนวนนี้เสียชีวิต สอง คน อพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัย ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน ถนน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก สาย สะพาน สิบ แห่ง เสาไฟฟ้า สี่สิบเอ็ด ต้น และโรงเรียน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แห่ง ได้รับความเสียหาย แต่สถานการณ์ใน ห้า อำเภอเริ่มคลี่คลายแล้ว คืออำเภอบันนังสตา กาบัง กรงปีนัง ทานโตและเบตงสำหรับอำเภอเมืองยะหาและรามันยังคงมีน้ำท่วมขัง เนื่องจากน้ำในแม่น้ำยังคงล้นตลิ่ง